พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม ร่วมใจผูกเสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก จังหวัดขอนแก่น เป็นจังหวัดขนาดใหญ่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่นอีกจังหวัดหนึ่งของประเทศ นอกจากจังหวัดขอนแก่นจะมีทำเลที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ อยู่ในบริเวณศูนย์กลางของภาคอีสานแล้ว ยังเป็นจังหวัดศูนย์กลางทางการศึกษา เทคโนโลยีของภูมิภาค ศูนย์กลางศักยภาพด้านการลงทุน เป็นที่ตั้งของมหาวิทยาลัย โรงพยาบาลศูนย์กลางด้านสุขภาพ สำนักงานศูนย์ราชการต่างๆ อีกมากมาย และมีระบบสาธารณูปโภค สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ภายในอำเภอเมืองอย่างครบครัน มีทรัพยากรธรรมชาติ มีประวัติความเป็นมา ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามที่ยาวนาน และยังเป็นเมืองเศรษฐกิจขนาดใหญ่ที่มีรายได้เฉลี่ยต่อหัวประชากรอยู่เป็นอันดับหนึ่ง และมีผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดเป็นอันดับสองของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่นมีเนื้อที่ประมาณ 10,885 ตารางกิโลเมตร หรือ 6,803,125 ไร่ แบ่งเป็น 26 อำเภอ 198 ตำบล 2,331 หมู่บ้าน จำนวนประชากรประมาณ 1,781,655 คน ความหนาแน่นของประชากร 163.66 คนต่อตารางกิโลเมตร อีกทั้งยังเป็นศูนย์กลางของการคมนาคมขนส่ง ทางบก ทางรถไฟ และทางอากาศ สามารถเชื่อมโยงไปยังจังหวัดต่างๆ ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และประเทศเพื่อนบ้าน ไม่ว่าจะเป็น สปป.ลาว เวียดนาม กัมพูชา จีนตอนใต้ได้โดยสะดวก และยังมีการเชื่อมโยงไปยังศูนย์กลางพัฒนาอุตสาหกรรมในภูมิภาค ตามนโยบายของรัฐบาลในโครงการ การพัฒนาพื้นที่ยุทธศาสตร์ตามระเบียงเศรษฐกิจ แนวตะวันตกถึงตะวันออก East West Economic Corridor EWEC เชื่อมโยง 5 ประเทศ ได้แก่ ไทย ลาว เวียดนาม พม่า และจีน ทำให้จังหวัดขอนแก่นมีสถานะเป็นประตูสู่อินโดจีนในอนาคต ประกอบกับความพร้อมของจังหวัดขอนแก่น ยังเป็นสถานที่ตั้งของสถานกงสุลจีน สถานกงสุลเวียดนาม สถานกงสุลลาว ที่อำนวยความสะดวกในการติดต่อ การค้า การลงทุนระหว่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีธนาคารแห่งประเทศไทย ศูนย์ส่งเสริมการลงทุน BOI สถาบันความร่วมมือเพื่อเศรษฐกิจลุ่มแม่น้ำโขง พร้อมทั้งภาคราชการต่างๆ ที่พร้อมให้บริการอย่างสะดวก จังหวัดขอนแก่นได้รับเลือกให้เป็น MICE City เมืองแห่งการจัดประชุมสัมมนา1 ใน 5 ของประเทศ ได้แก่พัทยา เชียงใหม่ ภูเก็ต ขอนแก่น และกรุงเทพมหานคร ซึ่งจังหวัดขอนแก่นมีความพร้อม ทั้งสถานที่จัดประชุมสัมมนา จัดนิทรรศการงานแสดงสินค้าขนาดใหญ่ โรงแรม ที่พัก ห้างสรรพสินค้า แหล่งบันเทิง คอยรับรองผู้เดินทางอย่างครบครันสะดวกสบาย ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่ส่งเสริมศักยภาพของจังหวัดขอนแก่นได้เป็นอย่างดี จึงทำให้ขอนแก่นในปัจจุบันเป็นเมืองที่มีความสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศไทย ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า ขอนแก่นเมืองน่าอยู่ ศูนย์กลางเชื่อมโยงการค้า การลงทุนและบริการ ของกลุ่มประเทศอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง